มีการแจ้งเตือนยังไงนะครับเดี๋ยวผมกำลังให้ทีมงานติดต่อนะครับ กับ เจ้าหน้าที่นะครับคือพี่ปีชานะครับซึ่งอยู่ศูนย์วิทยุนะครับเดี๋ยวก็คงจะได้คุยกันแล้วก็ลองมาดูกันก็ตรงในบริเวณดังกล่าวนั้นนะครับในพื้นที่นั้น มีอะไรมั่งนะครับถ้าสายพร้อมแล้ว นะครับเดี๋ยว มาแล้วครับสวัสดีครับพี่ปีชาครับ
ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการและผู้รับชมครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับพี่ปีชาครับ บอกชื่อเสียงเรียงนามนามสกุลแล้วก็ ศูนย์วิทยุของพี่หน่อยครับ
ได้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงครับผมสวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับรวมทั้งพิธีกรอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ
ครับ
เนื่องจากในพื้นที่ศูนย์มีการก่อสร้างผมปรีชาวัชรนัยนะครับเป็น ผู้อำนวยการศูนย์วิทยุคชสีห์นะครับขออนุญาตแนะนำศูนย์วิทยุคชสีห์สักสั้นๆนะครับ
ได้เลยครับ
ภารกิจของศูนย์วิทยุคชสีห์ที่ ผู้ชมดูรายการในขณะนี้ครับเราเป็นศูนย์วิทยุภาคเอกชน ที่รับข้อมูลมาจากสมาชิกกู้ชีพกู้ภัยทั้งประเทศ นะครับ
ครับ
เรารับข้อมูลมาเพื่อประสานเหตุนะครับแจ้งเหตุไปอย่างพี่น้องอาสาสมัครนะครับเมื่อท่านแจ้งมาแล้วนะครับเราก็จะประสานงานไปอย่างกู้ชีพกู้ภัยที่ใกล้ที่สุดเพื่อนำท่านส่งโรงพยาบาล
ครับ
นะให้รวดเร็วที่สุดนะครับเนื่องจากว่าบางครั้งหน่วยงานราชการหมายเลขบางเบอร์โทรศัพท์ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับอาจจะสายไม่ว่างโทรและติดลำบากนะครับแต่ศูนย์เราเป็นศูนย์วิทยุคชสีห์เนี่ยซึ่ง
ครับ
เป็น format 24 ชั่วโมง
อืม
ประชาชนสามารถแจ้งมาที่เราได้นะครับเรายินดีประสานให้กับกู้ชีพกู้ภัยไม่ว่าเป็นเหตุเพลิงไหม้ดับเพลิงนะครับ
ครับ
เรางานสาธารณภัยทั้งหมด เป็นภารกิจของศูนย์วิทยุคชสีห์ซึ่งต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนนะครับขออนุญาตนิดนึง
ครับได้เลยครับ
บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดนะครับที่ท่านให้เราได้มาอยู่ร่วมภายใต้อาคารของท่านเป็น call center ระบบด้านนี้ครับเชิญครับ
อืม ก็คือระบบนี้จะควบคุมเลย มีการประสานงานกับ
ใช่ครับ ก็ขออนุญาตนิดนึง
ครับ
เราเป็นการเราใช้แอปพลิเคชันเทคโนโลยี 5G นะครับมาในการแจ้งเหตุ นะฮะ
อืม
เราหลีกเลี่ยงนะครับเนื่องจากสำนักงานกสทช.เนี่ยเรื่องของพรบวิทยุคมนาคมนะ
ครับ
คนใช้ต้องสอบวุ่นวายใช่ไหมครับแต่เนี้ยเรามีเทคโนโลยีจะเป็นแอปพลิเคชัน
ครับครับ
Zero TeamSpeak Bubble นะเราใช้เทคโนโลยีบน format บนมือถือของคุณนี่แหละ
ครับ
สามารถแจ้งเหตุกับเราได้เลย
อืม
นะฮะถ้ามีโอกาสไว้ให้ทางสถานีมาเยี่ยมชมได้ นะจะได้เห็นการทำงานของเราว่าประสานงานข้อมูลกันเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างครับ
ครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับพี่ปีชาผมจะอย่างนี้เลยเดี๋ยวจะส่งทีมแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตรงนั้นและอาจจะบันทึกหรือว่าสดๆกันตรงนั้นนะครับว่าการทำงานของ
ครับ ได้ครับ
ศูนย์วิทยุ นะครับของโคช
ครับผม
นะครับเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ในรอบวันที่ผ่านมานะครับในช่วงนี้ต้องบอกว่า
ครับ วันนี้ในรอบวันที่ผ่านมานะครับเราก็จะมี
มา ครับ
database เข้ามาเยอะมากนะครับซึ่งเราจะเก็บ database อุบัติเหตุไว้ นะครับเก็บไว้เพื่อหนึ่งเพื่อเวลาประชาชนเดือดร้อนนะครับเราสามารถนำข้อมูล
อืม ครับ
database เนี่ยกลับมาในรูปของตำรวจเนี่ยสามารถทำเรื่องมาขอเรา ขอดูรูปผลคดีได้ที่เกิดเหตุนะฮะข้อมูลทั้งหมดจะถูกเก็บเป็นความลับ
อืม อืม อืม
นะฮะข้อมูลทั้งหมดจะถูกเก็บเป็นความลับนอกจากเจ้าที่ตำรวจขออำนาจจากหมายศาลมาแจ้งมาที่เราเพื่อขอคัด
ครับ
นำไปใช้ในสู่กระบวนการยุติธรรมอันนี้เรายินดีครับ
อ๋อและอย่าเอาอย่างผมสมมตินะอย่างผมบอกว่าเฮ้ยผมเกิดอุบัติเหตุตรงเนี้ยนะครับแล้วบางทีเนี่ยผมต้องไปหาไล่วงจรปิดนี่เราก็ประสานทางศูนย์ได้ถ้าเกิดเราสามารถดึงได้ข้อมูลแต่ว่าจะต้องทำยังไงมั่งจะได้บอกประชาชนไปว่าถ้าสมมติบางทีแบบ
ครับ ครับ
เห็นใจนะครับพี่พิชาจะเห็นเลย
สมมติว่า กรณีเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วในที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดอย่างน้อยเนี่ย database ของอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยนะครับ
ครับ
ซึ่งเราเนี่ยในเร็วๆนี้นะครับศูนย์วิทยุพุทธศรีเนี่ยเราจะเปิดฝึกอบรมอาสาสมัครตรวจสอบที่เกิดเหตุจำนวน200ท่าน
อืม
เปรียบเสมือนเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานจราจรนะถึงก่อนเราจะถ่ายรูปเก็บไว้หมดแล้วเป็นหลักฐานครับ
ครับ โอ้โหอย่างนี้ก็คือต่อไปในอนาคตข้างหน้าก็คือว่า ทั้งหมดเลยเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครนี่ จะมีแบบนี้ให้แล้วก็คือประชาชนก็คือไม่ต้องไปวิ่งไล่ล้มเสาเองอะไรเองอะนะครับ
ครับ ไม่ต้องครับไม่ต้องฮะเราจะเป็น Big Data Center ด้านอุบัติเหตุได้
ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ต้องบอกว่า 4.0 นี่ผ่านเลยนะครับ
<laughs> ครับท่าน
นะเพราะว่าผมฟังแล้วเนี่ยเพราะบางที่เนี่ยบางสถานที่เนี่ยเอาผมมองตรงเลยอย่างตัวอย่างนี่ขอโทษนะครับไม่ได้ว่าท่านผู้ว่าใหม่นะท่านชัชชาตินะครับไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับอย่างท่านชัชชาติเนี่ยเราก็เคยเห็นว่าศูนย์CCTV ของเขาอะมีแต่พอไปจริงๆเนี่ยมันก็ดับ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 ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
แบงค์หมดทุกอย่างนะผมถามเลยตรงๆว่าอนาคตนี่ไม่แบงค์นะ
ครับ ครับ
นะพี่พิชานะ
ก็ ผมจะแตกต่างกับท่านชัชชาติมาก
อ๋อครับ
ของท่านชัชชาติเขาเป็นกล้องวงจรที่อยู่กับที่แต่ผมสู่ยุคศรีเราจะใช้ CCTV ที่มีชีวิตสามารถเคลื่อนที่ไปได้ครับ ท่านว่าแบบไหนดีกว่ากัน
อืม โอ้
วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือแหล่ง CCTV ที่มีชีวิต
ครับ
ขับรถเคลื่อนที่ติดตามได้ด้วยฮะจริงไหมครับ
จริงๆเออจริง
รับรอง เกิดเหตุตูมปุ๊บเนี่ยพรุ่งนี้ถึงก่อนแน่นอนครับแต่กล้องคุณหมุนได้ไหมหมุนไม่ได้ไง
ๆอ๋อ
แล้วมันจะขอภาพได้นะครับยุ่งยากมากเลยประชาชนแจ้งมาที่ผมเนี่ยยุ่งยากมากกว่าจะถึง
โห คือตรงนี้ พี่ปิชาหมายความว่าตรงนี้พี่ปิชาเห็นเล็งเห็นเลยว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยใช่ไหมการใช้เทคโนโลยีเข้ามาในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์กับผู้ประสบภัยนะครับแล้วก็ดูแลสังคมแบบนี้ถือว่านี่พี่ก้าวไกลเลยนะ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
คือทันสมัยเลย
เรา กำลังคิดโมเดลที่มันต้องล้ำหน้ากว่านี้ตอนนี้เทคโนโลยีมันไปถึง 6G แล้วนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ แม่ผมไปยังอยู่
นะฮะแต่เมืองไทยเราเพิ่งเริ่ม
4G อยู่เลย
4.0 จะเข้า 5.0 แต่ต่างประเทศเขา 6 และกำลังจะไปก้าวไปที่ 7 แล้ว
โอ้โหนี่ถือผมถือว่าโอ้โหวันนี้ได้ฟังนะพี่ปิชาผมยอมรับเลยว่าบางทีเนี่ยแต่ละหน่วยงานนะครับนะแม้ก็เอาหน่วยงานราชการดีกว่านะครับ
ครับ ครับ
ยังไม่ทันสมัยยังไม่กล้าล้ำคือไม่กล้าที่จะทำ นะครับอย่างตำรวจเราทำแล้วใช่ไหมครับตำรวจเราเนี่ยทำแล้วโอเคในการที่จะเดินประชาสัมพันธ์ว่าโอเคตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการแจ้งเหตุหรืออะไรเนี่ยตำรวจสามารถไปได้ในที่เกิดเหตุเลยภายใน3นาที5นาทีนะครับซึ่งท่านผู้ช่วยเนี่ยพี่โจ๊กเนี่ยนะครับก็ทำมาแล้วนะครับ
ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
แล้วก็ทดลองแล้วทดลองอีกนะครับจนกระทั่งได้ผลดีนะครับวันนี้เราถามจริงๆเอาอย่างนี้ครับถ้าเกิดสมมุตินะครับว่า
ครับ
หน่วยงานนี้เติบโตขึ้นไปเรามีการคัดกรองบุคลากรเจ้าหน้าที่หรือว่าอาสาสมัครที่จะมาร่วมงานกับพี่ปิชาเนี่ยต้องมีอย่างอะไรมั่งวัตถุเขาเรียกว่ามีคุณลักษณะยังไงครับ
ครับ ครับเบื้องต้นนะครับผมยินดีที่จะให้ความร่วมมือหน่วยงานราชการทั้งภายในทั้งกรุงเทพมหานครและทุกจังหวัดนะครับเพราะข้อมูลอุบัติเหตุเนี่ยของผมเนี่ยเราดูแลทั้งประเทศอยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม
นะฮะยินดีที่จะนำองค์ความรู้ที่ผมได้มีเนี่ยนำไปถ่ายทอดได้
ครับ
จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีก็ตามนะฮะเรื่องของรูปแบบการศูนย์สั่งการ ระบบนะฮะเรายินดีไปให้คำแนะนำได้หมดนะครับส่วนสิ่งสำคัญที่คนอยากจะมาร่วมเป็น สมาชิกกับเรานะครับ
ครับครับ
หนึ่งขอให้มีจิตอาสา
ครับ
นะครับชัดเจนนะคุณต้องมีใจมาก่อนนะครับ
เออ
ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับ ผู้ดำเนินการ
ครับ
มองผู้ประสบเหตุทุกคนเบิกเปลี่ยนคิดเหมือนว่าคนนั้นคือญาติของเราดีครับ
อืมโอ้โห
ที่นอนเจ็บอยู่หน้าถนนเนี่ยถ้าเป็นเคสของญาติพี่น้องเราคุณจะรู้สึกยังไงฮะเอาหัวใจแบบนี้มาทำงานดีครับ
ครับ อืม
เราอยากทำให้เขารอดเพราะว่าถ้าเกิดคนนั้นก็เป็นญาติพี่น้องเราแหละครับเราก็คงต้องช่วยเตรียมสุดความสามารถใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เลยคิดรูปแบบแบบนี้มาทุกครั้งแล้วก็พยายามสอนเจ้าที่ทุกคนว่า
อืมครับ
เรามองทุกเคสนะให้เปรียบเสมือนเป็นญาติของเราเองครับ
โอ้โหพี่ปิชาฟังแล้วขนลุกเลยนะเพราะว่าจริงอ่ะหนึ่งใจคนเราเนี่ยต้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้สังคมเราเนี่ยบอกตรงว่าเทคโนโลยีมันสูงล้ำมันเกินหน้าแล้วแต่จิตใต้สำนึกเนี่ยของคนเนี่ยยังค่อนข้างต่ำลง
ครับ ครับ
นะครับบางทีแบบเห็นภาพแล้วมันไม่ใช่ธุระของฉันไม่ใช่เรื่องของฉันปล่อยผ่านปล่อยผ่านและสิ่งที่มันเกิดมาเนี่ยมันรุนแรงกว่านั้น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ผมเชื่อว่าแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยทำให้เขารอดได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่เพียงแค่นิดนึงนะ
ผมกล้าพูดเลยนะครับว่าจากที่ตัวเองเนี่ยทำงานกู้ชีพกู้ภัยมากว่า30 ปีครับ
โอ้โหครับ
ก็เลยเก็บความรู้ประสบการณ์เหล่านี้สะสมมาเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้ครับ
อืม โอ้โหนี่ต้องถือว่านี่คือองค์ความรู้องค์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับอย่างพี่ปีชาเนี่ยต้องบอกเลยว่าใครก็ได้นะครับในสังคมอย่างที่ผมพูดไปตลอดว่าใครก็ได้ที่จะมีใจจิตอาสาแต่ที่เติมมาต้องอยู่ที่หัวใจนะครับอยู่ตรงนี้นะครับหัวใจเท่านั้น
ครับผม
นะครับแล้วก็มองผู้บาดเจ็บผู้ประสบเหตุนั้นคือญาติของเราคนหนึ่ง วันนี้นะครับในรอบวันลองดูครับว่าพี่ปีชาลองสรุปเหตุนะ
วันนี้ในรอบวันนะครับ ก็ขออนุญาตสรุปให้ฟังสักสองเคสสั้นๆนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็เป็นเคสที่น่าแปลกมากคือนะครับกรณีเหตุที่รถเมล์เบรกแตกเมื่อเช้าทุกคนก็จะเห็นนะฮะอุบัติเหตุที่เกิดบริเวณ5แยกปากเกร็ดรถทั้งหมด7คันนะฮะ
ครับ
รถทั้งหมด7คันเนี่ยคือกรณีที่รถกำลังได้สัญญาณไฟเขียวแล้วนะครับ แต่ว่ารถเมล์คันดังกล่าวเนี่ยนะครับ เกิดเบรกแตกกระทันหัน
อืม
ทำให้เกิดรถยนต์นะครับ ส่วนบุคคลเนี่ยเสียหายทั้งหมดจำนวนทั้งหมด6คันไม่รวมรถเมล์ก็เป็น7แต่ที่น่าแปลกใจคือเรื่องของ
ครับ
safety เรื่องของระบบแก๊สครับรั่วฮะ
อ่าครับ
เห็นไหมฮะ
ครับ
ถ้ามันเกิดประกายไฟเพราะแก๊สเพราะรถถูกชนตูดปุ๊บถังแก๊สระเบิดฮะ ประกายไฟขึ้นเลย
อืม ม
เรื่องเหล่านี้ผมัว่ากรมการขนส่งทางบกก็น่ากลับมาทวนสอบเรื่องนี้อีกครั้งนะครับ
นก็จะเกิดโศกนาฏกรรมมากกว่านั้นนะครับ พี่ปีชาครับ
ครับผม
มันถ้าเกิดมันเกิดประกายไฟขึ้นมามันก็จะเกิดการสูญเสีย มากขึ้นกว่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โช
อืม ครับ
คดีนะครับว่าเคสวันนี้ที่เกิดนะครับเมื่อช่วงเช้าเนี่ย
ครับ
นะครับบาดเจ็บกัน ทั้งหมด6ท่านนะไม่หนัก
ครับ
นะครับบาดเจ็บ6ท่าน ก็ถือว่าไม่มีข่าวแบบเป็นเรื่องน่าเศร้าอะฮะแต่ที่เราไม่ได้ทำอะครับ
ไม่มีผู้เสียชีวิต อ๋อ ครับครับ
ครับผมและอีกเคสหนึ่งนะครับขออนุญาตเลยวันนี้เกิดเหตุโรงงานเพลิงไหม้อีกแล้วครับวันนี้เมื่อเวลาที่บรรยากาศที่ศูนย์วิทยุพุทธศรีรับแจ้งนะครับวันนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บริษัทสยามโปรดิวเซอร์จำกัดนะครับในเขตมีนบุรีนะครับก็เป็นโรงงานที่ประกอบผลิตหลังคาไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์กลาสรถยนต์
เออ ครับ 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 ครับ
ก็เกิดการเพลิงไหม้ในโกดังนะครับก็ เสียหายเกือบทั้งหมดนะฮะโดยสันนิษฐานเนี่ยน่าจะเกิดกับปัญหาคือเหมือนเดิมฮะไฟฟ้าลัดวงจรที่ปลั๊กผนังไฟ
อืม
มันถึงเวลาครับที่กรมอุตสาหกรรมนะฮะจะต้องตรวจสอบเรื่องระบบไฟฟ้าโรงงานทั้งหมดเหมือนกับเคสสำเพ็งอย่างเช่นหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด
ครับครับ
ครับ
คือตรงนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าจะให้ พวกกู้ภัยจิตอาสาทั้งหลายเนี่ยเข้าไปตรวจสอบก็ไม่ได้อย่างพี่พูดปรีชาพูดถูกเลยว่า โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยกรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยควรจะเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่โรงงานนะครับในความปลอดภัย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ของชีวิตและก็ทรัพย์สินของเจ้าของด้วยนะครับแล้วก็คนงานด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วคนงานด้วยใช่ครับ
อืมพี่ปรีชาครับ
ต้องบอกผู้ดำเนินการนิดนึงว่าสิ่งสำคัญที่ผมเรียนมานะฮะ
ครับ ครับ
ซีแรกเนี่ยคือตัวเองจะต้อง safety ก่อนครับ
อืมสีแรก
ถ้าอาสาสมัครไม่มีความ safety เนี่ยเราจะไม่เข้าหน้างานนะครับ
อืมครับ
ทุกคนจะถูกเรียนมาแบบนี้คำนึงถึงข้อหลักคือเราจะต้อง safety ก่อนแล้วพื้นที่ก็ต้อง safety ด้วยครับแต่ปัญหาคือสารเคมีรุ่นใหม่เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของ hazmat สารเคมีรุ่นไหลนั้นฉะนั้นมันจะยากเพราะว่าหนึ่งเราต้องรู้ว่าโรงงานนี้ ผลิตเคมีอะไร
ครับ
UN number เคมีตัวนี้ตัวอะไรแพ้ใครโดนสูดไปเนี่ยแพ้แบบไหนฉะนั้นเรื่องเหล่านี้มันต้องมีการเรียนและมีการ
อืม อืม
อบรมและทบทวนอยู่บ่อยๆครับ
คือมันต้องมีการตกผลึกจากโรงงานก่อนถูกไหมครับจากกรมอุตสาหกรรมในการให้อบรมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิและก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครทุกคนว่าถ้าเกิดเป็นโรงงานแบบนี้ผลิตสารเคมีนี้มีสารเคมีที่ประกอบด้วยอะไรอะไรบ้างแล้วก็จะต้องใช้การ
ใช่ครับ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  ใช่ครับใช่ครับ
ระมัดระวังในการที่จะเข้าระงับเหตุหรือเข้าไป ดูแลโอ้โหนี่ถือว่าเป็นความรู้อย่างหนึ่งซึ่งผมเองผมก็เคยเป็นตะเวนมานะครับไม่รู้เลยพอเขาบอกไฟไหม้ก็ปึ๊บหยิบกล้องได้รถได้ก็ปื้ดไปเลยเหมือนกัน
ครับ ครับ
มันจึงเกิดความบาดเจ็บกันบ่อยๆครับ
ก็ ใช่ก็ขออนุญาตฝากไปทางผู้ดำเนินการนิดนึงนะครับไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับถ้าเป็นไปได้อยากให้กระทรวงอุตสาหกรรมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะ
ครับ ครับ
ให้แต่ละโรงงานขึ้นป้ายด้วยนะครับว่าตัวเองมีสารเคมีอะไรอยู่
อืม
นอกโรงงานเลยนะถูกไหมติดป้ายมันใหญ่ๆไว้ฉะนั้นเวลาเมื่อเกิดเหตุโอ้โหกว่าจะติดต่อได้ยุ่งยากมากเลยฮะ
ครับ ใช่ใช่เพราะว่าเจ้าของบริษัทหรือว่า
นะฮะเพราะผมถือว่าไม่เป็นความลับหรอกครับตามพรบข้อมูลข่าวสารเนี่ยโรงงานคุณมีสารเคมีอะไรช่วยทำป้ายไว้นิดนึง
อืม
นะฮะ UN number อะไรสารเคมีคุณอะไรมีไนโตรเจนมี
แปะไว้หน้าโรงงานเลยนะว่าโอเคสารเคมี มีหนึ่งสองสามประกอบ
แอลกอฮอล์มีอะไรเยอะแยะคุณบอกเรานิดนึงเพราะเมื่อเกิดเหตุเราสามารถจัดทีมเข้าสนับสนุนได้ถูกต้องครับ
อืม ครับ อืม พี่ปิชาในฐานะที่พี่ปิชาเนี่ยดูแลทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าฝนฟ้าคะนองเนี่ยมันก็มีเข้ามา
ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อยากจะรู้ว่า
ช่วงนี้
ครับ
ก็เนี่ยนะฮะก็อยากเรียนแจ้งนิดนึงว่าทางศูนย์เนี่ยนะฮะได้ติดตามเรื่องของการพยากรณ์อากาศเนี่ยเป็นรายชั่วโมงนะฮะ เพราะเราดูทั้งดินน้ำลมไฟนะครับในระหว่างช่วงวันที่10ถึงวันที่14เนี่ยจะมีพายุครับ
อือฮึ
ที่รอเข้ามาเนี่ยในจ่อในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย10 ถึง14เนี่ยนะครับขอให้คนที่จะเดินทางไปทำธุระก็ดีหรือคนในพื้นที่ก็ดีนะครับ19 อำเภอเนี่ยขอให้เฝ้าระวังให้พร้อมนะครับ
ครับ ครับ อืม
จะเป็นอุปกรณ์ไฟฉายเนี่ยขอให้ท่านเตรียมพร้อมอย่างน้อยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก่อนที่หน่วยงานจะมาช่วยครับ
ก็คือเราต้องเตรียมตัวให้เราพร้อมก่อนถูกไหมครับใช่ไหมในการที่จะรับมือพายุหรือว่ารับมือกับเหตุต่างๆนะครับพอถึงเวลาจริงๆพอมันมาจริงๆบางทีแบบไม่ได้เตรียมพร้อมอย่างเงี้ยแล้วก็การแจ้ง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ได้เตรียมพร้อมไหม
เออ
ใช่ครับท่านใช่ครับใช่
และการแจ้งเตือนของแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับบางทีภาคประชาชนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเอาคุยกันตรงๆชาวบ้านเนี่ยบางทีไม่ได้รับข่าวสารมากถูกไหมครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ
เราอย่างนี้พี่ปิชาว่าเราต้องควรจะจังหวัดเนี่ยจะต้องควรประชาสัมพันธ์หรือบอกกล่าวยังไงครับผ่านทางรายการได้เลย
ครับ ผมเคยได้ไปศึกษาดูงานอยู่สถานี NHK ญี่ปุ่น3 เดือนนะครับ
ครับ
ก็ได้เห็นแนวนโยบายของสถานีข่าว NHK ร่วมกับรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเมื่อมาเกิดเหตุการณ์แค่แผ่นดินไหวเนี่ยเขาจะส่ง
อืม
SMS บอกคนทั้งประเทศญี่ปุ่นเลย
อืม
นี่ฮะทำไมระบบการแจ้งเหตุเราไม่ทำแบบนี้ฮะ
อืม
อย่างน้อยเบอร์โทรศัพท์ทุกคนมันมีลงทะเบียนใช่ไหมครับ
ครับ
กสทช.เนี่ยต้องเป็น third party ด้วย นะฮะ
อืมครับ
นะครับกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยมหาดไทยทุกคนมันเป็นโอเปอเรเตอร์ครับเมื่อเกิดเหตุแบบนี้ฮะเนี่ยคุณเตือนภัยเลยครับ
ครับ
ส่ง message เตือนภัยเลย
อืม อืม
ว่าในระหว่างนี้จะมีเกิดเหตุแบบนี้แบบนี้ขอให้คุณเฝ้าระวังอะไรบ้าง
อืม
ในส่วนของพี่น้องที่ไม่มีเทคโนโลยีด้านโทรศัพท์มือถือ
ครับ
หอกระจายข่าวไร้สายที่มีแต่อยู่บ้านเนี่ยผมอยากให้กลับมาใช้งานเหมือนเดิมครับ
โอ้ จริงจริงจริง
เพราะว่าเรามีหอกระจายข่าวไร้สายอยู่
ครับ
7,000 กว่าที่นะตามอบต.
ครับ
แต่ณวันนี้ผมไม่เข้าใจว่าเหลือใช้จริงๆเท่าไหร่แล้ว
ไม่ต้องอะไรพี่ปิชาเอาแบบใกล้ๆเลยผมเนี่ยอยู่จังหวัดนนท์นะอยู่ที่บางบัวทองนะครับ
ครับผม
มันก็มีหอกระจายข่าว นะครับ
ครับ
นะครับหอกระจายข่าวเนี่ยตอนเมื่อก่อนเนี้ยสัก นี่ผมไม่ได้ยินเสียงมาสักประมาณ3 ปีแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี้ยก็จะประกาศอยู่เรื่อยเลยอบตมีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้
เคยได้ยินเพลงชาติไทยในหอกระจายข่าวบ้างไหมครับ
ไม่ได้ยินเลยครับ
เห็นไหมอันนี้ฝากนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูรายการสดด้วยนะครับในขณะนี้ผมอยากฝากวิงวอน
ครับ ครับ
อยากให้กลับมาตรวจสอบองค์กรเหล่านี้มันเป็นเรื่องสิ่งจำเป็นนะในการแจ้งเตือนภัยครับ
ครับผมพี่พิชาครับ
ครับผม
สั้นๆครับเวลาหมดแล้วนะครับพี่พิชาผมอยากให้พี่พิชาช่วยฝากเตือนอะไรกับประชาชนในช่วง
ครับผม ได้ครับ
วันหยุดยาวที่จะมาถึงเนี่ยนะครับวันเข้าพรรษานะครับ
ได้ครับครับในนามตัวแทนของศูนย์วิทยุคชสีห์นะครับก็
ครับผมสักนิดนึงครับ
ขอฝากเตือนสตินะครับกับสมาชิกทุกท่านที่1อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง
ครับผม
นะครับ2เราเมาไม่ขับนะฮะผมสถิติผมส่วนใหญ่เนี่ยอุบัติเหตุเกิดจากการเมา
ครับ
นะฮะเมาแล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับ3เวลาท่านขับรถขี่จักรยาน ฝากสวมหมวกนิรภัยด้วยครับผมว่าหัวท่านเนี่ยมีแค่หนึ่งชีวิตแค่หนึ่งเดียวนะครับฉะนั้นหัวท่านสำคัญที่สุดอันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับในรายการด้วยนะครับขอบคุณผู้ดำเนินรายการทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ปิชาครับขอบคุณพี่ปิชานะครับศูนย์วิทยุคชสารนะครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับง่ายๆนะครับขอให้อย่างที่พี่ปิชาพูดไปนะครับหนึ่งเลยสำคัญเลย มีจิตใจเป็นอาสานะครับแล้วก็ทุกอย่างมาจากใจนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับท่านสามารถติดตามชมรายการ Siren Report ได้เป็นประจำนะครับทาง Police TV นะครับขอบคุณนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ศูนย์ที่เข้าสายมาทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆรวมไปถึงขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและตำรวจสื่อสารนะครับและก็ข้อสำคัญครับขอบคุณบริษัท UCI Media นะครับที่ให้การ เป็นผู้ผลิตรายการนะครับวันนี้ผมสรัญสุขทวงศ์พร้อมด้วยทีมงาน Siren Report ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีและพบกันใหม่วันจันทร์ครับสวัสดีครับ